พระรัตนตรัยที่เราชาวพุทธเข้าใจ ก็คือแก้วอันประเสริฐ3ประการ แก้วก็หมายถึงความดีความงามความ ประเสริฐความสะอาดความสว่าง ความสดใส แก้ว3ประการในพระรัตนตรัย ก็คือพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธหมายเอาพระพุทธเจ้า ก็คือผู้ที่ ชี้บอกทาง พระธรรมก็คือทางที่พระพุทธองค์ ทรงชี้บอก พระสงฆ์ ผู้ที่ปฏิบัติตามทางที่พระพุทธองค์ทรงชี้บอก พระรัตนตรัยที่แท้จริงที่มันเกิดมีในตัวเราเนี่ยนะครับที่เราบอกว่ามี พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะตลอดชีวิต แล้วมันจะพึ่งได้ยังไงอันนี้คือคำถามนะครับว่า พระรัตนตรัยจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้อย่างไร ถ้าเรายังมองว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันยังอยู่ภายนอกเป็นรูปวัตถุเป็น แท่งเป็นก้อนที่สามารถจับต้องสัมผัสหรือว่ามองเห็นได้นะครับ อย่างเช่นนึกถึง พระพุทธเจ้านึกถึงพุทธรัตนะ เราก็จะ มองเห็นภาพใหญ่ ของพุทธรัตนะก็เป็นพระพุทธรูปอยู่ในโบสถ์วิหารลานเจดีย์ที่เราไป กราบไหว้บูชา เราก็นึกไปในทางนั้น ส่วนธรรมะธรรมรัตนะก็หมายถึง คัมภีร์หมายถึงพระ ไตรปิฎกที่อยู่ในหีบในห่ออยู่ในหนังสือ หรือว่านึกถึง หลวงพ่อขึ้นธรรมาสน์แล้วก็ถือใบลาน อ่านให้ญาติโยมสาธุชนฟัง อันนี้คือ ธรรมรัตนะของชาวบ้าน สุดท้ายแล้วก็สังฆรัตนะสงฆ์ สงฆ์ก็จะไปนึกถึงเอาหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อคนหัวโล้นห่มเหลือง อยู่ที่วัดนะครับ อันนี้คือความเข้าใจของชาวบ้านทั่วไป ซึ่งมันก็สวนทางกับเจตนารมณ์ สวนทางกับโครงสร้างหลักของพระพุทธศาสนาคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเนี่ยมันเป็นสภาวะธรรม ถ้าเราอยากจะมีรัตนตรัย ในตัวเราเองและเป็นที่พึ่งที่ระลึกได้ตลอดชีวิตก็ ต้องมีใจเหมือนพุทธะ ต้องมีจิตใจเหมือนพระพุทธเจ้าในตัวเรานะครับ สภาวะจิตใจของพระพุทธเจ้าสภาวะธรรมของพุทธะก็คือ ความรู้ความตื่น ความเบิกบาน ความ สว่าง ความสะอาด ความสงบ เมื่อใดความสว่าง ความสะอาด ความสงบมันเกิดขึ้นในใจเรา อันนั้นก็แสดงว่าพุทธรัตนะ มันอยู่ในใจเราแล้วนะครับ เมื่อมีพุทธรัตนะก็มี ธรรมรัตนะ คือมีหลักธรรมคำสอนอยู่ประจำจิตประจำใจตลอด เป็นผู้รู้ธรรม เป็นผู้มีธรรมอยู่ในเนื้อในตัวรู้อริยสัจสี่รู้สติปัฏฐานสี่ ตลอดจนคุณธรรมต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้นะครับ ให้เกิดให้มี ขึ้นในตัวเอง อย่างเช่น อริยสัจสี่พรหมวิหารสี่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มี ฉันทวิริยะจิตตะวิมังสา เหล่านี้เรียกว่าธรรมรัตนะ ธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าได้ ทรงเพียรพร่ำสอน อันนี้ถ้าใครมีใครรู้ทำความเข้าใจในเรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็มีอยู่ประจำจิตประจำใจได้ ผู้นั้นก็มีธรรมรัตนะ มีแก้วอันประเสริฐ มีแก้วอันมีค่าอยู่ในจิตในใจ อันที่สามสังฆรัตนะ หมายถึงการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดให้มีขึ้นในตัวเอง อันนี้ก็แสดงว่ามีพระรัตนตรัยอยู่ในเนื้อในตัวอยู่ในตัวเราเอง แล้วก็จะเป็น ที่พึ่งที่ระลึกได้ตลอดไปในชีวิตนี้นะครับ